คนดูคิดว่ามันเหมือนตัวอะไรครับ ผมคิดว่ามันเหมือนออร์คมากเลยนะ ไอออร์คยักษ์ตัวเขียวๆอ่ะ แต่ว่าอินด้านำมาใส่สีให้ใหม่ เป็นสีแดงนะครับ <laughs> ออกย้อมแมววะนี่ ที่คนดูเห็นอยู่ตรงหน้าจอตอนนี้คือเยติร่างปีศาจนะครับ เขาจะนำเข้ามาตอนอัปเดตของวันวาเลนไทน์นะครับ อีกไม่กี่วันจะได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับ Blox Fruits เรา วันนี้ผมจะพาคนดูมาดูรีวิวผลเยติร่างปีศาจนะครับ ช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยเวลา Blox Fruits อัปเดต skin ใหม่เข้ามา รู้สึกว่า skill ก็จะเปลี่ยนไปด้วย ยกตัวอย่างเลยผลเสือกับผลหมาป่านะครับ skill Z ของผลเสือจะยิงเป็นแนวตรง แต่ว่า skill Z ร่างหมาป่าจะยิงเป็นลูกย้อย คือ skill จะต่างกันมาก และตอนใช้ร่าง 2 ก็จะ skill ต่างกัน จะเรียกว่า skin ก็ได้ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นอีกผลหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามีโมเดลออกมาอย่างนี้ทีไร skill ของตัวละครมันจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกระทืบไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับทุกคน เริ่มจาก title เลย นี่วันวาเลนไทน์เฮ้ย เซียวเลตกิ๊กกับใครอ่ะ มาแล้วไง เยติ กลายเป็นปีศาจข้างครับ ฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ว้าว นี่มันแจ็คลอยอสูรนี่นา มาดิ ใครจะอยู่ใครจะไป พลังแห่งช้างแมมมอส เฮ้ย แมมมอสไม่สู้ว่ะ โอ้ ขอเบาเสียงหน่อยได้ไหมครับ นิดหน่อย โอ้ แมมมอสไม่สู้นะครับ โย่มาแล้วครับเซียเลต มาดู skill กันเลยดีกว่าครับ เริ่มจาก skill Z ครับ ว้าว เอฟเฟกต์สวยนะ ฮะ Z กดค้างได้ด้วยเหรอ What กดค้างแล้วทำ damage X ก็ปล่อยลูกบอลออกไปนะครับ อ๋อ โอ้โห พลังขึ้นเต่าชัดๆ <laughs> C อ่ะ C ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ คล้ายๆเดิมอยู่ C โอเค แต่ว่า Z นี่คือเซอร์ไพรส์มาก F มาดูร่างเยติกันบ้าง ว้าว คล้ายๆออกเลย อ๋อเวลา dash ก็คือจะมีร่างเงาตามตูดมาด้วยนี่
It's crazy. But keep
เชด
there will be a cooldown on this. This is just for showcase purposes. Let's move on to the M1s. The new M1 perform a clean combo into
M1 เนี่ยการโจมตีเปลี่ยนไปคนดูเห็นไหมครับ
chop into the ground.
ปกติเยติมันจะคำรามใช่ไหมแต่ว่าไอตัวเนี้ยเวลามันโจมตีครั้งที่4มันจะกระโดดทุบนี่แหละคือเหตุผลที่ผมพูดว่าเวลามี skin ใหม่เข้ามาเนี่ยมันแทบจะเป็นอีกผลหนึ่งเลยก็ว่าได้
It looks super
<laughs> แทบจะไม่ใช่ skin แล้ว
the same as the untransformed, just bigger and better. Peep this.
เนี่ย Z กดค้างและทำ damage รอบๆตัวด้วยครับ
That were transformed, we got access to the third stage of the
X โอ้โหพลังขึ้นเต่า
which does an even bigger and faster blast than ever.
โอ้โห
The damage on this is very
คือเต่าปะดิ
The C move
C
the old Yeti move, but now has new visuals. Look at this.
ล็อก
Boom! The knockback on this is really insane, and the new visuals just match the new mutation perfectly.
โอ้
Really satisfying to hit this move. The F move also got new visuals, but didn't receive any other changes.
F
Very sick though. And
F กับ C นี่คล้ายเดิมแต่ว่าไอ้ Z กับ X นี่คือ
your thoughts on this in the comment section.
แปลกใหม่มาก
I personally love the new design because red always looks sick on anything. W design, W mutation, and now let's move on to the rest of the event. Alright, the Valentine's Day event
โอเคมาดูอีเวนต์ครับทีนี้กิจกรรมวาเลนไทน์กลับมาแล้วอ่ะมาดูบ้างมีอะไรเข้ามาใหม่ของเราบ้าง
old based on how many friends are in the same server as you. We're also re-enabling the Valentine's Day shop
อ๋อถ้าจอยกับเพื่อนก็คือจะได้ XP เพิ่มขึ้นนะครับ
and the light pink aura skin. Defeating NPCs still grants you the event currency. However, this time
ฟาร์มมอน
no 100 level restriction.
หาหัวใจเหมือนเดิมนะครับ
During the event, all enemies who are lower level than the player have damage scaling enabled and can be defeated for event currency. Next up, we have the new Valentine's Daily Quest.
เฮ้ยมี quest ด้วย
Players will receive a series of quests offered by the new Cupid NPC, who is located in the Central Island when the player completed their first quest. Once you complete the quest, Cupid is going to hook you up with some nice hearts. Basically the event currency. Another fun way to get delivery quest is the time attack racing quest where the player
นี่คืออีเวนต์ อ๋อขี่นกบินลอดห่วง
Valentine's Day gift for his girlfriend.
เก็บห่วงไว้เรื่อย
Be packed and ready to go with the delivery item, and you got to fly them instead of teleporting or using fruit.
โอเค
You basically got to put in the work yourself. To start the quest, all you got to do is head over to the Valentine's delivery NPC. Players can accept the quest in the first
จะมีเวลาจำกัดอ๋อทำ
out.
quest
How fast?
ต้องไปให้ถึงให้ไวมีเวลาในเวลาที่จำกัดโอเค
The best way to use all the hearts you
ก็จะได้หัวใจของอีเวนต์นั้น
they got.
และนี่ก็คือวิธีสุ่มผลเยติร่างปีศาจตัวใหม่นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด2วิธี วิธีที่1คือใช้หัวใจของอีเวนต์วาเลนไทน์ในการสุ่มนะครับ250แต่ว่าต้องรอดูอีกทีว่า def เขาจะลดลงเป็น100หรือว่าจะเพิ่มเป็น500ส่วนวิธีที่2นะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจเล่นอีเวนต์หรือว่าขี้เกียจฟาร์มนะครับนั่นก็คือเติม Robux ได้เลย <laughs> เติมจัดได้เลยนะครับ สุ่มก่อนเพื่อนสุ่มก่อนใครได้ทันที ผมคิดว่า accessory กับโปรไฟล์เนี่ย เราน่าจะต้องใช้หัวใจของวาเลนไทน์ในการสุ่มนะครับ Robux อาจจะไม่สามารถสุ่มได้ แต่ก็ต้องรอดูอีกที เผื่อ dev เข้าใจดีสำหรับคนขี้เกียจฟาร์ม ไหนดู โอ้กรอบโปรไฟล์หัวใจ สีชมพู สีม่วง
Two new accessories that are going to help.
accessory อย่างสวยเลย
Cupid's top hat, which is
คิวบิด
and the other being the flower bouquet.
โอ้ช่อดอกไม้ครับอยู่หลัง
All right, that's going to be
โคตรจะเท่ spoil ของอัปเดตวาเลนไทน์คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เราต้องรอดูตอนอัปเดตอีกทีนึงว่า dev เขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่า หรือว่าจะมีแค่นี้จริงๆ รอดูกันตอนอัปเดตนะครับ เจอกันอัปเดตวาเลนไทน์ครับ บ๊ายบายครับผม มาดิกบมาดิน้อง อย่าเพิ่งถอดใจน้องมาดิ โอ้โอ้ติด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  <laughs> อุ้ยเกือบ เก้ย จุก เขาเรียกว่าเหลี่ยมและชั้นเชิงมันต่างกันนะกบนะ ไอ้กบมันเหลี่ยมยังไม่มีกบอ่ะเหลี่ยมมันน้อย ไอ้ พี่ใบกดผิดพี่ใบขอโทษ กดผิดกดผิดกดไปโดน skill X ขอโทษ